สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่สวนสัตว์แล้วนะคะ เราอยู่กันที่เฟสเฟสอะไรสักอย่างอ่านชื่อไม่ได้ ก็คือที่อย่างที่บอกก็คือจองตั๋วมาถ่ายรูปกับโคล่านั่นแหละ นี่คือที่นี่เดี๋ยวจะต้องไปที่นี่ แล้วแม่กับป้าวอมแบทอยู่ไหน เดี๋ยวเขา คง
And then there's those ones.
Thank you.
No worries.
เราเข้ามาแล้ว เขาให้พาสปอร์ตมา ไหนว่าเพนกวิน อ๋อ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เออ รู้แล้ว รู้แล้วแป๊บนึง นี่เขาทำอะไรเอาล้างบ่ออันนั้นคือเข้าไปโคอาล่า เดี๋ยวเราค่อยเข้ามา ที่นี่คือสวนสัตว์อะค่ะ สวนสัตว์จริงๆนะคะ เป็นกรงเป็นกรงไม่เหมือนที่แทสมาเนียนที่มันจะแบบกระจายกระจาย แต่ที่นี่ก็คือเป็นสวนสัตว์ที่เป็นสวนสัตว์จริงๆอะอุ้ยเพนกวินอะไรอะอย่ามือลงไปนะ อย่ามือลงไปนะ
เดี๋ยวมันแหบเอานะ ทำไมมันไม่อยู่ในน้ำเหมือนที่อื่นนะไม่
มันหนาวปะเนี่ย
นั่นน่ะดิที่นี่มันร้อนทำไมมันอยู่ได้วะงง ดูดูดูมันทำหน้าดิแบบว่า
เอ้ย
เธอหาให้ฉันเหรอ
เราเจอโคอาล่าแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปเจอลึกกว่านี้ อันนี้คือโคอาล่า โคอาล่าดูฟิล คนก็คือมาถ่ายรูปโคอาล่าหมดเลย น่างูจังวะ อย่า
So these are this is how we know who's who. So um, we call them identification bands.
ผมที่เห็นแล้ว
So this basically tells us that this one, her name is Tonks.
Toast
You know, um, what else do we have?
เอาไปทำ toast
Yeah, they all have different names. So the
จับอะ
อันนี้คือวอมแบทแอบดูแบทดูจับจับตูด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 
เขาไม่ให้จับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มิบมิบดูวอมแบทมันเดินไล่นก
มันบนทรายตรงนี้มานานแล้ว มันกัดนะระวังเขาบอก น่ายักษ์จังเล็บ
ทุกคนอันนี้คือน้องควาก้านะคะ ควาก้าคือสัตว์ที่ยิ้มแล้วน่ารัก แต่มันยังไม่ยิ้มให้เรา
มันยิ้มให้แล้ว
อ่าควาก้าอู้น่ารักจังเลย เป็นจิงโจ้ตัวน้อยๆ ควาก้าคือควาก้า ไหนขอดูรูปหน่อย
ไง เจออะไรตัว
นี่มันหิวแล้วโฟกัสจะมาให้อาหารมัน ดูสิ ดีโอ้
Never mind.
สวัสดี สวัสดี ค่ะ Baby.
So it's very similar to kangaroo where the jelly will come out and then it will go in the pouch and but just less time, right?
Yes. Yes, so all marsupials, um, because they are marsupials, the animal changes how, depends on how long they um, spend their time with mum.
Oh, so cute. หลังจากที่เราเอ่อไปถ่ายรูปกับโคอาล่ามาแล้วใช่ไหมคะ เขาให้เราเดินมาตรงนี้เพื่อที่จะเอารูป เพราะว่าเขามีแพ็กเกจแบบเป็น hard picture ให้เราอยู่ค่ะฝรั่งฝรั่งเด็กฝรั่ง
The keychain. Okay. So I'm gonna pop everything in the bag for you.
Yeah. Thank you so much. นี่เดี๋ยวไปดูกันเอง
So, okay, so these ones here, they're the mini ones for the magnet and the keychain.
Yeah.
And then over here we have your new photos. So that's all in there for you.
เอาละค่ะ ต่อไปนี้เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยและกัดก็รอคอย นั่นก็คือ shopping time นะคะ เรามาดูกันว่าของฝากที่นี่มีอะไรบ้างแทนแทนตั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 นมีโคอาล่าแน่ๆ ทุกอย่างคือโคอาล่า โจจิงหรือจิงโจ้ทำไมวอมแบทในนี้มันน่ารักกว่าที่เราเห็นวะ โจจิงน้องคะหยิบตะกร้าหน่อยค่ะ
เอามือถือ มือถือไม่ได้ไหมเอา
เอาโคอาล่า นั่นมีโควก้าแถวนี้ไหมอ่ะ อันนี้ใช่โควก้าปะ
น่าจะกระรอก
ไม่ใช่โควก้าหรอ
นี่น่าจะโคกาวะ
นี่เหมือนวอมแบทมากกว่านะ
ฮะสำหรับกูมันเหมือนกันทุกตัวเลย เนี่ยไอเนี่ยมันยิ้มด้วยเนี่ย นี่แหละการเอาตัวนี้เลยกลับไปให้น้ำมนต์ของฝากจากออสเตรเลีย
ไม่เอา แย่มาก ขายรูป Tasmanian Devil Sale ด้วย โอเคเรากลับมาแล้วนะคะ อยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวจะอวดภาพอ่ะแต่ละคนเตรียมตัวอวดภาพตัวเองเร็ว นี่ถ้าเราซื้อมาแล้วนะคะ เราจะได้เป็นอย่างนี้ ต้องบอกว่าแพ็กเกจที่โฟกัสเลือกเนี่ยค่ะอ่าเขาเรียกว่า encounter นะคะ encounter ก็คือการได้เข้าไปในโซนที่เขา display ที่เขาโชว์น้องสัตว์อยู่อะแล้วเราก็ไปเล่นกับเขาได้อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวนะอาโชว์ของหนูก่อน มันก็จะเป็นอย่างนี้มาถือกล้องให้หนูหน่อย ถือไปอย่างนี้นะ โอเค ถืออย่างนี้ โอเค นี่ของกัดก็จะมีอย่างนี้เขาก็จะให้มาคนละแฟ้มอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งของกัดเนี่ยแอบจ่ายตังค์พิเศษเลยได้มาสองลูก อันนี้เป็นนนกับเขาแล้วก็เป็นกันนนกันในโคอาล่าอ่านี่รูปแรก
อืม
แล้วก็อันนี้ แต่เขาอะเลือกรูปให้กัดตอน
ไม่ มามองไม่เห็นนะ
กับเขาอะเลือกรูปให้กัดตอนแรกไม่ค่อยสวยกัดก็เลยเอาใหม่มา
แต่หนูเห็นใช่ไหมโอเค
ก็โอเคอยู่อันนี้นี่แล้วก็มีอันนี้ก็มองว่ามันหันไปมองแล้วโคอาล่ามันหันมาพอดี โอเคอ่ะไหนของแม่กับป้าโชว์หน่อย อ่ะโชว์เองโชว์เอง
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แม่กับป้านะคะ
อันนี้
ได้พิเศษกว่ากัดอีกเพราะว่าเขาได้ทั้งกับรูปวอมแบทแล้วก็เขาไปจ่ายตังค์รูปกับโคอาล่าอีกรอบหนึ่ง
ใช่ นี่ อันนี้คือ
อันนี้คือกะวอมแบทอ๋อมีรูปเดียวอันนึงรูปคู่อันนึงโอ้ยไอ้ทำไมนี้ได้สองรูปแสดงว่าจ่ายตังค์เพิ่ม
กับวอมแบท ใช่แล้วนี่ จ่ายตังค์เพิ่มใช่ไหมแล้วอันนี้
เขาจ่ายเขาจ่ายสองรอบรอบเนี้ยทั้งนั้นอะ
อันนี้อันนี้กับโคล่าด
ไหนูไหนดูหน่อย
นี
อุ้ยน่ารักอ่ะสวยอ่ะแล้วแล้วหนูบอกเลยว่าจ่ายตังค์อย่างแม่สวยกว่าของหนูเพราะของหนูอ่ะมันมันมัน
่ ได้ได้จับตูดนางนิดนึง มันมันเป็นธรรมชาติ
มันต้องพยายามหา
มันมันไม่ได้เซ็ตอันนี้คือเขาเซ็ตไว้ถ่ายรูปเลยไหนป้าดูหน่อยป้าดูหน่อย
ของเรามันเป็นฉาก อะไรของมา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 
ของเราเป็นฉาก
เอ้ยของเรามีฉากโอ้ยไหนดูของมากับน้องกันหน่อย
ฉาก ของมาถ่ายยากมากมีใบเล็กให้ด้วย
เฮ้ยของมาก็สวยมีแอบจับตูดโคล่าด้วยแล้วของกันนะโคล่า
เออ เราให้จับตูดกันดีนะทำดี
แล้วเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งทำหายนะ เพราะว่าเขาเขาให้ไอ้ คิว อาร์ code มาเราไปสแกนเอารูปดิจิตอลได้
นี่ค่ะ
นี่น้องกันโอ้ยกันของกันเขาก็หันหน้ามา
นี่ของกัน ใช่
เออ
เดี๋ยวเราไปเลี้ยง
นี่แหละค่ะทุกคนก็ใช้เงินแก้ปัญหานะคะ อยากได้รูปก็ทำนะคะ แล้วก็กัดคุยกับพนักเขาคุยกับ zookeeper แล้วเขาบอกว่า ไอสาเหตุที่ทำไมนะคะเขาถึงไม่ให้อุ้มโคอาล่าถ่ายรูปแล้วเพราะว่า ตรงย่านซิดนีย์หรือนิวเซาท์เวลส์พวกนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเยอะมาก เวลาถ้าการที่คุณให้อุ้มอนุญาตให้อุ้มถ่ายได้จ่ายตังค์อย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าเขาต้องอุ้มโคอาล่าให้ถ่ายอุ้มอุ้มอุ้มอ่ะมันจะทำให้สัตว์เครียด แล้วว่าที่เนี่ยมันเหมือนกับมันมี turn over เอ่อ turnover rate เยอะ ก็เหมือนกับวันวันหนึ่งอะโคล่าต้องแบบถูกอุ้มไปวางอุ้มไปวางอุ้มไปก่อนอย่างเงี้ยหลายมือผ่านผ่านมือคนผ่านมือผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยอ่าเขาเรียกว่าเป็นกฎหมายที่ไม่ให้อุ้มโคล่าที่นี่นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถอย่างที่แกทำก็คือเอามือแบบนิบๆตูดได้นะคะ แต่ว่าทำไมที่โกโคสหรือว่าทำไมที่บริสเบนยังอนุญาตให้อุ้มถ่ายรูปได้อยู่นะคะ พูดแบบภาษาชาวบ้านอธิบายง่าย ๆ ก็คือ คนมันไปน้อย เพราะฉะนั้นโคอาล่าไม่ช้ำนะคะ ตอนนั้นที่กัดไปเนี่ยเอ่อมันคนน้อยมากที่โกโคสกับบริสเบนคนไม่ค่อยเลือกไปเท่าไหร่นะคะ มีมีคนส่วนน้อยที่จะไป เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ไปตรงนั้นแล้วไปอุ้มถ่ายรูปเนี่ยมันน้อยมาก เขาเลยยังอนุโลมให้อุ้มถ่ายรูปได้อยู่บ้างค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกลับโรงแรมแล้วนะคะ ก็จองเป็นรถเกียร์นะคะ ได้นั่งได้จริง ๆ นั่งได้สูงสุด เจ็ด คนนะคะ แต่ว่าเราก็นั่ง หก คนสบายๆ แชร์ประสบการณ์ตกเครื่องครั้งแรกของการบินไทยที่ซิดนีย์ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเครื่องอ่ะ take off บินขึ้นไปบนอากาศแล้ว เราก็ต้องบินกลับลงมา เพราะว่ามันเกิดความขัดข้องทางเทคนิค ทางแอร์เขาก็แบบว่า เอ้ยงั้น you ลงไปข้างล่างก่อน ให้ voucher กินข้าวนั่นนี่นู่นนั่น แล้วกลับมาในอีกหนึ่งชั่วโมงนะ พอกลับมาปุ๊บเขาก็บอกว่าเออเครื่องมันซ่อมไม่ได้อ่ะต้องต้อง cancel flight แล้วเขาก็เลยให้เราลงมาผ่านตมเข้ามาใหม่หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องเลือกว่าเราจะนอนหรือเราจะบิน แต่ถ้าบินต้องไปต่อเครื่องที่เมลเบิร์นเราก็วุ่นวายมาก เราเลยบอกว่างั้นเรานอนก็ได้ เขาก็เลยพาเราไปโรงแรมนะคะ นอนที่โนโวเทลแล้วก็เขาให้ cash กินข้าวเย็นคนละ ห้าสิบ ดอลด้วยนะคะ พอเช้าวันถัดมาก็เข้าไปเช็คอินทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะช้อปปิ้งนั่นนี่นู่นนั่น แล้วก็ขึ้นเครื่องลำนี้ชื่อว่าภูเก็ตนะคะลุ้นมากว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่า สุดท้ายก็ finally ได้ขึ้นเครื่องแล้ว แล้วก็กลับถึงไทยเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพค่ะประสบการณ์ตกเครื่องครั้งแรกของการบินไทยค่ะ